หลังจากที่เราเจอกับเจ้าแรปเตอร์สัตว์ดุร้ายตัวเล็กแล้วนั้นคะ เราจะพาไปดูตัวใหญ่กันบ้างเลย ไปพี่วัว พี่ควาย พาไปหน่อยสิ โอ้ นี่ตัวใหญ่มาก มันคือเจ้าคาโนทารัสนะคะ มันเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้กินเนื้อ
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรงที่สุดในชนิดของไดโนเสาร์อันนี้เลยนะคะเนี่ย สุดยอดมากเลย ดูสิ ดูฟันแล้วก็ดูปากมันสิ แต่มันเป็นไดโนเสาร์ที่แปลกมากเลยนะคะ ดูที่เท้ามันสิขาหน้ามันน่ะ มันเป็นไดโนเสาร์พิการหรือเปล่าเนี่ย แล้วดูขาหลังมันสิ โอ้โห
ดูแข็งแรงมาก
ใหญ่และดูแข็งแรงมากเลยนะคะ เจ้าตัวนี้จะค่อนข้างวิ่งช้ากว่านิดนึงเนาะ แต่ดู
แต่ดูช่วงขามันสั้นแต่ดูแข็งแรงมากเลยนะ
ตัวมันสิ ใช่ มันดูแข็งแรงมากเลย
ดู โอ้โห หางมัน
นี่
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ตัวใหญ่ ดูสิ ดูขามันสิ ว้าว เดี๋ยวเราจะพาไปดูไดโนเสาร์ตัวต่อไปกันแล้วนะ นี่เดี๋ยวไปดูข้างหน้าปากมันสิ ดูที่ตาตามันขยับได้ไหมอันนี้
ขยับอยู่
นี่เสียงมันก็ค่อนข้างดุร้ายอยู่นะคะ เป็นเสียงใหญ่ๆนี่ว้ายเหมือนจะโดนกินหัวเลยเด็กๆ
โอ้
น่ากลัวมาก นี่เราเอาหัวเข้าปากมันเลย
เฮ้ย พี่ควายไปด้วยเลย
เอ้ยมันจะโดนกินแล้วว้ายมันหันมา เดี๋ยวไปเจอกันตัวต่อไปนะ บ๊ายบายนะคะ